เรียบร้อย เรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้อากาศปลอดโปร่ง ไม่มีค่อยมีลม อากาศดีเลย หมายเดิมๆครับ ท้องนาหากับข้าวก่อน นกในตู้เย็นหมดละ เมื่อกี้นก นกกระยางกอกลงตรงนี้เยอะเนี่ย มีนกกวักเดินทั่วมั่ววันไปหมดเลย แต่ไม่ยิงเขาหรอกนกกวักรู้นกกระยางกอก เห็นบอกไม่รู้ ไกลด้วย นกกระทาไอ้นกไอ้ไม่ใช่นกกระทา นกพิราบเลยนะ นกพิราบ ดูนะเยอะ มันลงมากินข้าว แต่เราลุ้นกันครับ จะมีตัวไหมนู่นน่ะนกเขาจะว่า ลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัววันนี้ นกพิราบ เยอะจริงๆ ดูนะ นกพิราบล้วนๆ หายไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นแบบๆ หายไปไหนแล้ว เฮ้ย นกเอี้ยง นกเอี้ยง มาแล้วหนึ่ง ไหนเอ่ย ไม่โดน มาอีกตัวแล้ว อยู่ไหม เงียบไปเลย นกเขาใหญ่ทุกคนโอ้ยกล้องเอียง กล้องเอียงไม่เป็นไรเนาะรีบ จะโดนไหมเนาะ จะโดนไหมเนาะ เดี๋ยวครับ โอ้ย ไปคนละเรื่องเลย ตั้งกล้องใหม่ได้อย่างเงี้ย ตั้งกล้องใหม่ดีกว่าครับ ยิง สงสัยจะเคลื่อนตอนที่มัน ผมเดินชนเสาอะ ท้ายปืนโดนชนเสา เดี๋ยวมาตั้งกล้องใหม่ นู่นแหละครับจุดแดงๆนู่นนะ จะตั้งไว้สี่สิบห้าเมตร เนี่ยระยะสี่สิบห้าเมตร มีไก่ ก็ไม่ไกลอ่ะพอดี ช่วงยิงนกพอดี ดูดิมันจะไปไหน เข้าไหนก็ไม่รู้ อ่ะ ขออีกนัดหนึ่ง แล้วไปดูว่ามันจะเข้าไหน แต่ถ้าเข้าเป๊ะแสดงว่าไม่ใช่ที่ปืนละที่ผมละ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดินมาดูจะเข้าไหนนะ แต่ถ้าเข้าเป้าอะแสดงว่าไม่ใช่นะที่ผมแล้ว เนี่ย คิดว่ายังไง คิดว่าที่ผมหรือว่าที่ปืนกันแน่ เนี่ย แต่นกก็ได้กินเนี่ยที่มันไม่ยิงไม่โดนนะ เหยียบออกขวานิดๆแต่ก็โอเคนะ สี่สิบห้าเมตรกลุ่มขนาดนี้ ปิดมิดเลยเนี่ย เนี่ยเท่าเหรียญสลึง นกก็ได้กินน่ะ แสดงว่าไม่ เป็นที่ผมแล้วแหละมาแล้วสองตัว สองตัว ตัวไหนดีนะเอาตัวนี้กัน โอ้ย ไหนแก้ตัวใหม่สิ อยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อย ต้องอย่างนี้สิ เห็นแวบๆนกเขาใหญ่ ใช่นกเหรอ เดี๋ยวซูมเลย นกจริงด้วย นกอะไรวะ แป๊บใส่ลูกแป๊บ ไปยังวะ ไปยังวะ ยัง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 ครับยัง แต่แม่งบังอะดิ วิไก่ กล้องเหรอ โอ้ยติดกอหญ้า จะโดนไหมนี่ จะโดนไหมเอ่ย ไหนอะ หายไปแล้ว เดี๋ยวเจอตัวจะถ่ายครับ เดินออกมาแล้ว เดินออกมาแล้วเหรอ นกเขาชวาเอ้าบังอีกอะ อืม เข้าป่าหญ้าอีกอะ ระยะตั้งกล้องเมื่อกี้เลยเนี่ย หายไปละ อืม จะโดนไหมเงี้ยบังมิดเลย เดินมาเดินมาเดินมา สองแล้วอ่ะ มา โอ้ย ไม่โดนนะ ข้ามหัวเฉยเลย เผื่อเยอะๆเลย นี่ครับ ตัวแรก เขาชวาครับ ตัวแรก มาอีกแล้ว รู้จักเข็ดจักหลาบบ้างเนาะมึงเนาะ ก็ไม่โดน ไม่โดนอีกตามเคย เริ่มมั่วแล้ว ลองที่จะโดนไหม ตรงนั้นพอดีตรง เป้า ตั้งกล้องพอดีเลย เรียบร้อยครับ ไม่รอด เกือบไม่ได้กิน ตัวใกล้ๆยิงไม่โดนโดนตัวไกล เฮ้ยเนาะ ไปเก็บนกครับ โอ้ย ก็ใกล้เกินกูจะยิงไงนี่ที หกเมตรเอง เผาขนเลยนะเนี่ย กระเด็นเลยกระดอนไปเลย ใกล้ใกล้จัด โดนป่ะ มันจะไม่โดนนะ นั่นน่ะ ไปไหนละ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มันใกล้เกินนะยิงไม่โดน ยังไม่ไปด้วย เผื่อข้างล่างแล้วกันนะ โอ้โหแม่งโคตรอึดเลย อือหือสุดสุด แต่ไปไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ไม่รอดเดี๋ยวก็ตายแล้ว โดนไปสองนัดไม่ตาย เดี๋ยวเก็บก่อน เนี่ย หงายท้องขึ้นไม่ได้ครับเละเลย ข้างล่างเละเลย อุด มาอีกแล้ว มาอีกแล้วตัวหนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง ไหนอีก ไหนอีก นะ เป้าใหญ่เลย นกปากห่าง เต็มท้องนาเลย เก็บนกเหรอครับ เก็บนก ไม่ไกลอ่ะ สามสิบเมตรยี่สิบห้าเมตรสามสิบ สงสัยคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ สายแล้วไปตัดไม้ วันนี้จัดไปสี่ตัวพอเอาแค่กินครับ ไม่ได้เอาเผื่อไม่เอามันเอาไม่ได้เผื่อเอามันเอาอะไร แค่กินพอได้ไปสี่ตัว ผมจะออกไปตัดไม้ช่วงบ่ายๆ ตอนนี้เก้าโมงกว่าแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ